พระสมเด็จฐานสิงห์ปีสองห้าหนึ่งห้าของหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองครับ เป็นพระสมเด็จเนื้อผงนะครับ มาแบบสภาพน่ารักน่ารักนะครับนี่ วิธีดูนะครับจะมีจุดสามจุดตรงที่ผมชี้เอาไว้นะครับ นี่สามจุด ด้านหน้านะครับ ส่วนขอบด้านข้างนะครับ นี่ข้างเส้นซุ้มตรงนี้ครับ ทั้งสองข้างครับจะมีเส้นคมๆครับ เล็กๆติดอยู่ทั้งสองด้านนะครับ ส่วนด้านหลังนะครับ องค์พระนะครับ ใบหน้าของหลวงพ่อนะครับ สูงลอยนูนมีมิตินะครับ ด้านข้างก็จะเป็นรอยตัดนะครับ นี่มีเส้นเล็กๆติดตามด้านข้างนะครับ ทั้งสี่ด้านนะครับ นี่ ด้านนี้ก็มีเหมือนกันครับ ส่วนด้านบนนะครับ นี่จะเป็นรอยเดือยนะครับ จุดกลมๆตรงนี้นะครับ นี่ ด้านล่างก็มีเหมือนกันนะครับ นี่ฐานสิงห์ปีสองห้าหนึ่งห้าต้องมีแบบนี้นะครับ มาดูลักษณะพระด้านในนะครับ นี่ที่ผมบอกเอาไว้นะครับ จุดนะครับนี่จุดที่หนึ่งนะครับ จะอยู่ตรงกลางจอตรงนี้ครับ นี่เห็นไหมครับ จุดที่สองนะครับ ใต้ขาโต๊ะฐานสิงห์ทางด้านขวานะครับ จุดที่สามครับ จะดูอยู่ใต้ขาโต๊ะฐานสิงห์ทางด้านซ้ายนะครับ นี่ เส้นขอบซุ้มนะครับ นี่เห็นไหมครับ นี่ส่องแล้วติดคมชัดดีจริงๆนะครับ นี่ทั้งสองด้านเลยครับ โอ้โห ดูสิครับ ติดคมดีจริงๆนะครับ ด้านล่างครับนี่เป็นรอยเดือยครับ จุดกลมๆแบบนี้เลยนะครับ แล้วมันดูด้านบนครับ นี่เหมือนกันนะครับ ขอบด้านข้างนะครับ จะเป็นรอยตัดของบล็อกนะครับ นี่ชัดเจนนะครับ ใครมีแบบนี้นะครับ ผมต้องสิงห์บุรีก็ยินดีรับเช่านะครับ